อันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์การรับสมัครผู้จัดการฝ่ายบัญชี มีผู้จัดการฝ่ายบัญชีเนี่ยเข้ามาสัมภาษณ์งานกับผม ผมอ่านประวัติเขาแล้วผมประหลาดใจเขาไม่มีประสบการณ์ในการเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีมาก่อน แต่เขาอยากเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชี ซึ่งจริงๆผมให้คะแนนความตั้งใจนะ ผมก็เลยถามเขาว่าเขาไม่มีประสบการณ์ด้านนี้ทำไมเขาถึงมาสมัครในตำแหน่งนี้ เขาก็บอกว่าเขาอยากที่จะพัฒนาตัวเอง เป็นเรื่องดีมากผมชื่นชมประเด็นเนี่ยนะครับผู้จัดการฝ่ายบุคคลหรือผู้ประกอบการต้องไม่หลงประเด็นนะสำหรับผมนะครับผมไม่ได้ต้องการคนที่จะมาพัฒนาตัวเอง ผมต้องการผู้จัดการฝ่ายบัญชีที่ใช้งานได้เลยเพราะผมจ่ายแพงเพราะฉะนั้นคนที่จะมาเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีที่ผมหาคือต้องใช้งานได้เลย คุณต้องมีความสามารถในการปิดบัญชีและออกงบการเงินตามสิ่งที่ผู้จัดการบัญชีควรทำได้สำหรับผมนะผมจะรับผู้จัดการฝ่ายที่มีประสบการณ์เท่านั้น แต่สำหรับตำแหน่งอื่นโอเคอาจจะดูได้ว่าคุณมีประสบการณ์บ้างไม่มีประสบการณ์บ้างเอามาพัฒนาอันนั้นได้ แต่สำหรับผู้จัดการนะครับผมรับผู้จัดการมาเพื่อพัฒนาองค์กร ผู้จัดการต้องมาพัฒนาองค์กรมาพัฒนาหน่วยงาน โดยใช้ประสบการณ์ของผู้จัดการที่คุณได้เป็นผู้จัดการมานั่นแหละมาพัฒนา เพราะฉะนั้นเวลาเรารับผู้จัดการนะครับอย่าหลงประเด็นครับแล้วก็ต้องรับให้ตรงสายงาน ถ้าคุณอยากพัฒนาการผลิตของคุณ คุณต้องรับผู้จัดการฝ่ายผลิตที่มีประสบการณ์ตรงกับสินค้าของคุณด้วยนะเขาจะต้องเคยผลิตสินค้าที่ตรงกับอุตสาหกรรมที่คุณทำอยู่ ผู้จัดการฝ่ายบัญชีเหมือนกันครับคุณจะต้องรับผู้จัดการฝ่ายบัญชีที่ตรงกับธุรกิจของคุณกับอุตสาหกรรมที่คุณทำอยู่ แล้วคุณจะได้คุณภาพและคุณจะได้ประสบการณ์ตรงจากผู้จัดการเหล่านั้นมาพัฒนาองค์กรครับ